คนหนึ่งนะครับเจอที่สภาทุกพุธเลยนะครับผมก็งงเอ๊ะท่านเป็นสส
พยายามวิ่งเต้นพยายามอะไรต่างๆที่ให้ได้ ทางแยกขึ้นมาจุดความคิดเห็นกันให้เต็มที่นะครับว่าเราอยากจะได้หรือไม่อยากจะได้หรืออยากได้ข้ามทางรถไฟเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมคิดว่าถ้ารถไฟรางคู่วิ่งตามจะผลักดันขอมาให้ได้นะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับเมื่อกี้ได้สอบถามแล้ว
ที่เมื่อสักครู่ ผู้ดำเนินรายการข้างล่างได้กันมา อย่างอย่างยาวนานแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เกี่ยว ปรบมือต้อนรับท่านสสอภิชาติแก้วโกศล
ท้องถิ่นทุกท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับแล้วก็ที่ผ่านมา ก็ได้ผลักดันกันตั้งทีแรก ต้องย้อนไปสมัยที่ท่านอำเภอพระราชท่ายาง ก็ใช้เส้นทางเลี่ยงตรงนี้เลี่ยงเมืองเหมือนกัน นะครับเพชรบุรีถือว่าเป็นประตู ของภาคใต้ ผู้คนมาของจังหวัดเพชรบุรีนะครับบางท่านอาจจะ ถูกนะครับแล้วก็ นะครับเราทำเพื่อประโยชน์ของคนเพชรนะครับ
ใหม่ผมคิดว่าเราเราวันนี้เรามาคุยเริ่มต้นใหม่ มันเป็นมิติ
สร้างชาติเข้ามาแล้วก็ลงมาเป็นโควต้าของพรรคเราแล้วก็
ด้วยกันก็คือเหมือนกับเราเป็นทีมเดียวกัน ผมคิดว่าวันนี้
ต่อไปอนาคตเนี่ยรถไฟเนี่ยจะเป็นรถไฟรางคู่ซึ่งครึ่งชั่วโมงจะมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถติดหรือว่าการสัญจรไปมาหรือว่าอันตรายที่จะเกิดจาก
ท่านส่งต่อไปให้ท่านสสทั้งสองท่านเนี่ย ไปทำหน้าที่
เป็นไป นะครับมีผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ามานะครับ ก็
ครับแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงความคิด
ก็มีความเห็นในเบื้องต้น ในการทำพิจารณาพิกรมประชาพิจารณ์ในรอบต่างๆ
พอพ้นสัญญาณไฟ มาเจอ เลขหวาน ข้ามสะพาน เกือกม้าใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำ ผมไม่ว่าหรอกครับ
บอกว่าน่าจะเป็นทางตรงขึ้นสะพานข้าม ข้ามแยกไปเลยสะพานก็ขยายขยายได้ คือตอม่อเนี่ยอยู่อยู่บนสะพานข้ามตรงไปเลยส่วนเกือกม้าเนี่ยผมเคยใช้บริการเรือเกือกม้าเนี่ย
แดงนะครับจริงๆเมื่อกี้เราคุยไปแล้วนะว่า ประเด็นนี้เราจะไม่คุย นะครับ
อย่างไร อันนั้นน่ะมันจะเป็นส่วนที่จะต้องนำมาออกแบบ
เมื่อมาจากนะที่อื่นออกไปนะรอบๆที่อื่นนะคะไปทำงานไปธุระอะไรมา เมื่อจะเข้าบ้านต้องใช้เวลาในช่วงประมาณตอนก็จำเป็นต้องรอ เพราะฉะนั้น ดิฉันคิดว่า ได้มาเจอนะครั้งที่เกิดความล้มเหลวคือครั้งที่หนึ่งแล้วครั้ง โปรเจคเตอร์ตรงนี้มีรูปแบบเกือกม้าสองฝั่งและท่านนายกนะคะนายกหมีขออนุญาตนะคะ ที่ได้บอกว่า
ทาง แต่สิ่งที่เรา เราเรียนรู้มาร่วมกันกับการที่เราทำงานชิ้นนี้เนี่ย ผมนำเรียนบนพื้นฐาน
ตรงไหนดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ยังไง แล้วก็ในอนาคตมันจะมีทางลอดรถไฟอีกสิบจุด
ตอนนี้ครับเป็นปัญหามากๆเลยเพราะทุกเช้าครับผมจะติดที่หน้าอยู่นะครับเอาเลยครับถ้าเราต้องการอะไรแล้วไม่ได้เราก็ค่อยๆถอยกลับมาครับอนุเคราะห์ในการก่อสร้างเริ่มต้นนะครับแล้วก็การรถไฟเมื่อกี้
แต่ว่า เพราะว่าเออเราเราคิดว่าเราจะ
ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเส้นทางรถไฟมันเกิดสะสมมานานฟ้าก็ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเส้นผมนะครับ
นะครับลงที่ตรงโค้งทุ่งลมแล้วก็ตรงตรงนั้นเวลาสร้างไปต่อเข็มพอต่อเข็มชาวบ้านไม่เอาแล้วครับพอแก้แต่ว่าจะมีการก่อสร้างตรงนี้จะมีผลกระทบก็ จะในช่วงก่อสร้าง
อยากจะถามผู้เกี่ยวข้องว่า ของงบประมาณแล้วมาออกแบบล้มเลิกมีแบบมีงบประมาณแล้ว แล้วก็ ครั้งสุดท้ายที่รัฐ ถนนเส้นตะวันออกคือถนนทางหลวงชนบท แยก ช่องซ้ายสุด ควรจะ
เชิญเลยครับ
ค่ะกรุณายกมือค้างไว้นะคะ
โอ้มันสบายใจวันนี้กลับบ้านเอ้ยรีบเอารูปนี้แชร์เลย